สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 23 นะครับของวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมี หน่วยเรียนที่ 6 เคมีของคาร์บอน 3 วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่ 6.2 นะครับ การเตรียมไอโซโพรพานอล เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ไอโซโพรพานอลนะครับก็เป็นแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคาร์บอน 3 อะตอม นะครับ คาร์บอน 3 อะตอมเนี่ยนะครับก็จะมีที่สำคัญเนี่ยก็มีอยู่ 2 ประเภท นะครับ ก็จะเป็น normal propanol นะครับกับ isopropanol หรือเขาเรียกว่า1 propanol ก็ได้นะครับ ก็คือมีหมู่ไฮดรอกซีอยู่ที่ปลายนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 เราเรียก1 propanol หรือ normal propanol นะครับ กับอีกอันนึงเป็น2 propanol นะครับ หรือมีหมู่ไฮดรอกซีอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่2นะครับ คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่2นะครับหรือเรียกว่าไอโซโพรพานอลซึ่งเป็นสารที่เราจะเตรียมกันในวันนี้นะครับ ที่เราจะเรียนกันนะครับ ตัวไอโซโพรพานอลหรือ2โพรพานอลนะครับ หรือโปรเพน2ออลนะครับ ก็จะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมีกลิ่นค่อนข้างรุนแรงนะครับ ใช้ในการฆ่าเชื้อในทางการแพทย์นะครับ ใช้ทำความสะอาดคราบน้ำมัน แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปฏิกิริยาการเตรียมไอโซโพรพานอลนะครับ สามารถเตรียมได้จาก การเร่งปฏิกิริยาโดยใช้กรดซัลฟูริกนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการเดียวกับที่เราใช้เตรียมเอทานอล นะครับ แต่ว่าเอทานอลหลักๆเนี่ยเราก็จะเตรียมจากกระบวนการหมัก fermentation process นะครับ ตัวโปรพิลีนนะครับ ซึ่งใช้เป็น petrochemical feedstock สำหรับเตรียมไอโซโพรพานอลนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟูริกนะครับ เกิดเป็น sulfonated product นะครับ แล้วเมื่อมีน้ำนะครับ ก็จะเกิดการสลายตัวให้ไอโซโพรพานอลออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวกระบวนการทางเคมีนะครับสำหรับการเตรียมไอโซโพรพานอลเนี่ย ซึ่งเป็นส่วนของที่เป็นวิศวกรรมเคมีเขาดูแลเนี่ย ก็จะ follow ตามเคมีของเรา เพราะฉะนั้นครูขอถือโอกาสนี้นะครับ ในการเชื่อมโยงนักเคมีของเรากับวิศวกรรมเคมีนะครับว่า จริงๆ ทั้งเคมีและวิศวกรรมเคมีต้องเข้าใจกระบวนการไปพร้อมๆกันนะครับ วิศวกรรมเคมีก็ต้องเข้าใจปฏิกิริยานะครับ นักเคมีก็ต้องให้คำแนะนำของปริญญาเคมีกับวิศวกรเพื่อออกแบบระบบนะครับ ในส่วนของเคมีครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือเนื่องจากตัวโปรพิลีนเนี่ยจำนวนคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่เนี่ยมันไม่สมมาตรละ เพราะฉะนั้นลำดับการเข้าของตัวไฮโดรเจนของหมู่ไฮดรอกซีที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราก็คงจะต้องยึดหลักตามของมาคอฟนิคอฟนะครับ ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ เห็นมีพันธะคู่ถูกไหมครับ ถ้าเป็นไปตามหลักของมาคอฟนิคอฟนะครับ มีเขียนอยู่ตรงไหนเนาะ นี่มานะครับ มาคอฟนิคอฟไม่รู้ครูอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เวลาเขาเติม พวกไฮโดรคลอริกหรือปฏิกิริยา hydrohalogenation นะครับ เรียกแบบนี้ดีกว่า hydrohalogenation หรือปฏิกิริยานี้เรียก hydrochlorination หรือปฏิกิริยา hydration ก็ตามเนี่ย ตำแหน่งของการเข้าไปเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ โดยไฮโดรเจนเนี่ยเขาจะเข้าไปเติมที่คาร์บอนที่มีจำนวนไฮโดรเจนมาก เห็นไหมครับ ตัวนี้มีไฮโดรเจน คาร์บอนตัวนี้มีไฮโดรเจน 2 อะตอม คาร์บอนตัวนี้มีไฮโดรเจน 1 อะตอม ถูกไหมครับ ไฮโดรเจนตัวนี้จะเข้าไปเติมที่คาร์บอนที่มีจำนวนไฮโดรเจนมากนะครับ เกิดเป็นคาร์โบแคตออนซึ่งเป็นคาร์บอนที่เสถียรกว่านะครับ ในกรณีนี้ก็คือ secondary carbocation แล้วคลอไรด์ประจุลบค่อยเข้ามาทำปฏิกิริยา เห็นไหมครับ ไฮโดรเจนตัวนี้ถูกเติมไปที่คาร์บอนที่มีไฮโดรเจนเกาะอยู่มากกว่า เห็นไหมครับ แล้วคลอรีนค่อยเข้าไปเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น major product แล้วก็มี minor product เกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับ เราลองดูจากปฏิกิริยานี้ ลองดูเข้าไปในเว็บไซต์นะครับครูก็ค้น ด้วยคำทั่วไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คาร์บอนตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนเกาะอยู่เลย ครบ 4พันธะอยู่แล้วนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ส่วนคาร์บอนตัวนี้มีไฮโดรเจนอยู่ 2 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนตัวนี้ก็จะต้องถูกเติมที่คาร์บอนที่มีไฮโดรเจนเกาะอยู่มากคือมีอยู่ 2 เห็นไหมครับ กลายเป็น 3 แล้วคลอรีนค่อยไปเกาะ ทันไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น major product อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น minor product ทำนองเดียวกันครับ ตรงพันธะคู่เห็นไหมครับปฏิกิริยาการเติมเกิดที่ตำแหน่งพันธะคู่นะครับ คาร์บอนตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนเลยนะครับ เพราะว่ามี4พันธะเรียบร้อยแล้ว คาร์บอนตัวนี้มีไฮโดรเจน 1 ถูกไหมครับ พอเติมก็เติมที่คาร์บอนตำแหน่งนี้ ถูกไหมครับ เป็นไฮโดรเจน 2 ตัวคลอไรด์ก็เติมอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีของไฮเดรชันของโปรพิลีนนะครับ ก็จะได้ Product ที่สำคัญอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็คือ 1 โปรพานอลกับ 2 โปรพานอล โดยมี 2 โปรพานอลหรือไอโซโปรพานอลเนี่ยเป็น major product ทันไหมครับ ทันไหมครับ งั้นอย่าลืมพิจารณาหลักแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เราใช้ในสภาวะของเหลวนะครับ ก็คือพวกซัลฟูริกนะครับ หรืออาจจะมีการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับ ได้แก่พวกทังสเตนออกไซด์ cation exchange resin เป็นต้น นะครับ ซึ่ง solid acid catalyst เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้ลดปัญหาเรื่อง corrosion เห็นไหมครับ นักวิศวกรรมเคมีนักเคมีทำงานร่วมกันนะครับ สำหรับกรณีของการเร่งปฏิกิริยาในสภาวะแก๊สนะครับก็จะเกิดขึ้นที่อุณหภูมิ 200-250 องศาเซลเซียสความดัน 40 บรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวในกระบวนการเราจะทำที่ของเหลวเดี๋ยวพวกเราจำสมการแล้วก็ อุณหภูมิที่ใช้ไว้ด้วยนะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นกระบวนการกันบ้างนะครับในส่วนของกระบวนการเนี่ยครับถ้าเป็นไปได้ครูอยากให้พวกเราลองเปิดดู เปิดเป็นลักษณะ2ไฟล์นะครับไฟล์หนึ่งคืออ่านคำอธิบายไฟล์หนึ่งคือดูรูปประกอบนะครับหรือเซฟไว้ที่โทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วก็คอยดูนะครับ เดี๋ยวครูก็จะพูดให้พวกเราฟังแล้วก็ชี้ให้พวกเราดูนะครับกระบวนการเตรียมไอโซโพรพานอลนะครับสามารถทำได้โดยการเราป้อนสารที่เป็นโปรพิลีนบริสุทธิ์หรือเป็นของผสมเข้าไปในถังปฏิกรณ์ นะครับ แล้วก็ใช้กรดซัลฟูริกนะครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับซัลฟูริก 70% นะครับตอนป้อนเอทิลีนเข้าไปนะครับเพื่อทำปฏิกิริยาเนี่ย ขอโทษโปรพิลีนเข้าไปเพื่อทำปฏิกิริยาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าโปรพิลีนเนี่ยเป็นแก๊สในขณะที่กรดซัลฟูริกเนี่ยเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัดมันเห็นไหมครับไม่ใช่กระบวนการเราฟังไปเฉยๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมจะต้องป้อน สารที่ความดัน 20-25 บรรยากาศด้วยนะครับก็อย่าลืมด้วยว่าสารตั้งต้นเรามีสถานะเป็นอะไรทำไมถึงเราต้องอัดให้มันนะครับ ความเข้ากันของสารตั้งต้นตัวเร่งปฏิกิริยามันมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาอย่างไรนะครับประเด็นแบบนี้ต้องพิจารณานะครับ เมื่อเราอัดแก๊สที่ความดัน 20 ATM นะครับก็จะทำปฏิกิริยากับซัลฟูริกนะครับลักษณะการ flow เขาก็จะเป็นลักษณะเหมือน counter current คือซัลฟูริกถูกป้อนด้านบนแล้วก็โปรพิลีนถูกป้อน ที่ด้านล่างนะครับให้เกิดการสวนกันนะครับปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการควบคุมความร้อนก็คือต้องหล่อเย็นนะครับกระบวนการหล่อเย็นก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการนี้นะครับ นั้นเวลา ถังปฏิกรณ์เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าถังปฏิกรณ์ของเราเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับปฏิกิริยาประเภทใดนะครับเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนหรือคายความร้อนกรณีของคายความร้อนก็จำเป็นที่ต้องมีน้ำหล่อเย็นนะครับเพื่อควบคุมปฏิกิริยานะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก sulfonated product จำได้ไหมครับมันยังไม่ทันเกิดไปเป็นไอโซโพรพานอลนะครับมันเกิดเป็น sulfonated product อยู่นะครับ แล้วเราก็มีการเติมน้ำเข้าไปนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยทำปฏิกิริยา นะครับ เพื่อให้ทำปฏิกิริยากับ sulfonated product เพื่อให้เกิดไปเป็นไอโซโพรพานอลนะครับ ในปฏิกิริยานี้นะครับ ต้องระลึกถึงเสมอนะครับว่าเราอาจจะได้ conversion ไม่ 100% คำว่าได้ conversion ไม่ 100% หมายความว่าตัวโปรพิลีนเนี่ยไม่สามารถถูก convert และถูกเปลี่ยนไปเป็นไอโซโพรพานอลทั้งหมด ยังมีโปรพิลีนบางส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งโปรพิลีนบางส่วนที่เหลืออยู่นั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องป้อนกลับมาเพื่อให้ทำปฏิกิริยานะครับ และอีกอันหนึ่งที่ครูอยากให้ย้ำก็คือ พึงระลึกไว้เสมอว่าปฏิกิริยาเนี่ยนอกเหนือจะเกิดไม่ครบ 100%ละ เวลาเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์อาจไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียว คือ selectivity ไม่ได้หรือเปอร์เซ็นต์การเลือกสรรไม่ได้ผลิตภัณฑ์แค่เพียงตัวเดียวนะครับ นอกเหนือจากไอโซโพรพานอลเราอาจจะได้พวกสารประกอบอีเทอร์ เกิดขึ้นก็ได้ หรือเกิด เป็นสารที่เป็นตัวอื่นๆนะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ มันก็มีหลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดของตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยาที่ถูกออกแบบขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถูก ควบคุมให้มันมีเปอร์เซ็นต์การเลือกสรรผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ เมื่อตัว เราป้อนโปรพิลีนทำยากับซัลฟูริกนะครับ เกิดเป็น sulfonated product เรามีการใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อเปลี่ยน sulfonated product ให้กลายไปเป็นตัวไอโซโพรพานอลแล้วนะครับ จากนั้นสารก็จะถูกผ่านมานะครับ ที่ caustic wash unit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ถูกไหมครับ หรือเป็นพวกเบสนะครับ เพื่อที่กำจัดกรดที่ปนเปื้อนออกมานะครับ จากนั้นก็จะมีการควบแน่นนะครับ สารบางส่วนนะครับที่เป็นโปรพิลีนที่ไม่ทำปฏิกิริยาเป็น unreacted propylene นะครับ ก็จะถูกแยก นะครับ แล้วก็ป้อนกลับเข้าไปทำปฏิกิริยาใหม่ นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น นะครับ ก็จะถูกส่งมาด้านล่าง นะครับ แล้วก็มีกระบวนการทำให้บริสุทธิ์เพราะเราได้ผลิตภัณฑ์มากกว่า 1 ชนิดนะครับ ก็อาจจะได้เป็นพวกอีเทอร์นะครับ ก็ส่วนที่เป็นไอโซโพรพิลอีเทอร์เนี่ยก็จะถูกป้อนกลับเข้าไป นะครับ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยากลายเป็นไอโซ เพื่อให้เกิดการแตกออกนะครับ และกลายไปเป็นไอโซโพรพานอลเป็นลำดับต่อไป นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ หลังจากแยกพวกอีเทอร์ไอโซโพรพิลอีเทอร์ออกไปแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หรือเราย่อว่าเป็น IPA นะครับ แล้วก็ได้น้ำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ความบริสุทธิ์ที่ได้เนี่ยก็จะมีค่าต่ำอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผ่านเข้าไปยังกระบวนการแยกเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในกระบวนการกลั่นเนี่ยเราก็จะกลั่นโดยใช้ระบบ azeotropic นะครับ เราก็จะได้ความเข้มข้นของเอทานอลที่มีความเข้มข้นสูงขึ้นถึง 99% นะครับ ทันไหมครับ นั้นเวลาเราดูกระบวนการทางวิศวกรรมเคมีเนี่ยก็อยากให้ดูกระบวนการทางเคมีประกอบไปด้วยนะครับครูก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมเคมี นะครับ เราก็อยากให้คิดไปพร้อมๆกันระหว่างนักเคมีกับวิศวกรรมเคมีว่าระบบออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับนักเคมีของเราก็ต้องเข้าใจกระบวนการทางวิศวกรรมเคมีบ้างนะครับวิศวกรรมเคมีก็ต้องเข้าใจเคมีเป็นอย่างดีเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ออกแบบระบบได้ถูกต้องนะครับ สำหรับในคลิปนี้สำหรับการเตรียมไอโซโพรพานอลครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ